ลูกค้าอยู่ทางนี้
เขามีกล้องอยู่สองคน
ต๋องมันเดมาผมก็เลยเดไป
สองคนน่ะนะ
ต๋องมันเดมาน่ะตังก็เลยต้องเดไปอีก
แกต่อเหมือนกัน จะตีก็สวนหรอก
เดี๋ยวก็เจอตีอ่ะ
จะตีก็สวนหรอก
เดี๋ยวเจอตีกับ
เก่งว่า
ไฟปิด
เดี๋ยวปีหน้าประกวดนางสาวไทยได้นะ
ยัง
จะต้องฟิตฟิตไปเรื่อย
อีกที ปิดไฟยัง
ดับ
หมดแล้วมั้งไม่ต้องปิดมันก็หมดเองแล้วมั้ง
เอ๊ะ
อ้าวแม่
ได้ข้างสวยสวย
ยกได้แค่นี้เอง
ว่าจะเอาห้า
ก็จะยกให้มันสูงกว่านี้ เออพอดีได้ท่า
ไฟยังไม่ปิด ไฟยังไม่หมด ไฟท้าย